คนเยอะมากเลยนะวันเสาร์นะพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะคน คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้ว สวัสดีมีความสุขกันทุกคนครับหวังว่าทุกๆคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่คงจะมีความสุขสบายดีกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมเองจะพาทุกคนมาชมวิวและชมบรรยากาศที่หาดน้ำใสสัตหีบชลบุรีนั่นเองนะครับผมการเดินทางมาที่หาดนี้ก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงนะครับถ้าจากกทมไปนะครับมาเล่นน้ำคลายร้อนด้วยกันนะครับทุกคนไปกันเลย พ่อว่าไปเอาเรือดีกว่าวะ
หรอ โอเคบอก
เอาเรือบอกพี่หมอไปเอาเรือ ลองเปลี่ยนเอาเรือลองไปเล่นดู สำหรับคนก็ถือว่าเยอะนะฮะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยตามหาด หาดเนี่ย สะอาดมากทุกคนถือว่าดีมากๆเลยวิวน้ำสวยมากนะฮะน้ำเป็นสีฟ้าครามนะ
พ่อเช่าเรือมาพ่อจะต้องเล่นนะ
ฮะ
ถ้าพ่อถ้าเช่าเรือมาต้องเล่นนะ
เข้าเรือ
เออ
เออเล่นก็เล่นพ่อเล่นไม่นานนะพ่อจะขึ้นแล้วนะ
เออโอเคไปเดี๋ยวรอ
แล้วใครใครไปบ้างอ่ะ ฮะ เหรอ
เออเรื่องเล่นที่สอง
ไปเล่นทำไมตรงเนี้ย
ร้อน
ไหนแม่โน่นแม่ลงไปโน่นแล้วคนเดียวนู่น โน่น
เอ้ย
ไปตามแม่
ไปด้วย
ตามแม่ไปดูเห็นแม่ไหม ดูบรรยากาศชายที่ ชายหาดทะเลน้ำใสนะครับน้ำใสคลื่นแรงดีมากนะคน ส่วนใหญ่ที่มาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเล่นโต้คลื่นอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหคลื่นแรงมาก โอ้โห เรียบร้อย ระวังน้ำเข้าปากทำไมน้ำมันแรงจังเลยวะเนี่ยฮะ
พ่อไปตรงลึกๆแรงตรงนี้อีกพ่อว้าย
เออ นอนตามแม่ลงไปนั่นเร็ว โอ้